ไม่พูดอะไรมากเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนฉากเขียวแป๊บนึงแล้วเปลี่ยนมุมกล้องโอเคเสร็จแล้ว หนึ่งสองสาม อะไรวะเนี่ยเกมไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไร อันนี้ตามที่ตกลงกันไว้ เอ้ย มันไม่ใช่อย่างที่ ใจเย็นนะสมชายก็อธิบายได้ ไอ้สมชาย เสร็จ ต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ เอ๊ะ สมชาย มัน ไม่ใช่อย่างที่เธอเห็นนะสมชาย เรา ต้องขอโทษด้วยนะ เออจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อสมชาย แต่เป็น โอเคเสร็จแล้วนะ
ไม่ได้เหรอ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
เอ้ยไม่เป็นไร อันนี้ตามที่ตกลงกัน